ตอนนี้โปรโมชั่นร้อนๆแรงๆกันเลย ดาวน์เริ่มต้นเพียง 39,000 บาทเท่านั้น ผ่อนเพียง 8,751 บาท พร้อมประกันภัยชั้น 1 แล้วก็ของแถมมากกว่า 10 รายการ สวัสดีครับ ผมเซลล์การจากนิสสันเมกาออโตโมบิลครับ วันนี้นะครับกันจะพามารีวิวดูเจ้ารถ New Navara ตัวนี้นะครับ กับที่มันได้ change มาใหม่เนี้ยมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง ตัวนี้นะครับเป็น Navara ตัว King Cab ตัว SL นะครับ เปิดตัวมาในราคาน่ารักน่ารักครับ 609,000 บาทเท่านั้นครับ เดี๋ยวผมพามาดูจากด้านหน้าก่อนเลยนะครับ ที่เปลี่ยนมาใหม่นี่เห็นชัดๆเลยนะครับ ก็จะเป็นกระโปรงหน้านะครับ กระจังหน้าที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ดูสวยขึ้นแข็งแรงขึ้นนะครับ และที่สำคัญเนี่ยระบายความร้อนได้ดีขึ้นนะครับ ไฟหน้าออกแบบมาใหม่นะครับให้เป็นสีดำเพื่อให้เข้ากันกับกระจังหน้าของเรา ตัวนี้จะเป็นไฟแบบฮาโลเจนนะครับ เป็นกรอบขนาดใหญ่นะครับ มาพร้อมไฟเลี้ยวในตัว เพื่อเพิ่มความสวยงามดุดันมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวนี้กันชนหน้าแบบใหม่ แล้วก็ฝากระโปรงเนี่ยตัดด้านข้างออกแล้วนะครับ เพิ่มทัศนวิสัยนะครับในการมองได้ดีมากขึ้นด้วยนะครับ ผมพามาดูด้านข้างนะครับ ตัวนี้จะมาเป็นยาง 205 R16 นะครับ มาพร้อมล้อกระทะขอบ 16 เหมือนกันนะครับ แล้ว ด้านหน้าเนี่ยทำเป็นโป่งซุ้มล้อมาให้แล้วนะครับ ตัวนี้คุณลูกค้าสามารถไปเปลี่ยนล้อเป็นล้อแม็กซิ่งสวยๆ ก็ไม่เกินซุ้มแล้วนะครับ ตัวนี้สวยๆเลย กระจกมองข้างนะครับ จะเป็นแบบสีดำ มาพร้อมที่จับมือเปิดแบบสีดำ ตัวกระบะนะครับ ก็ทำมาให้มันดูลึกขึ้นนะครับ อีกประมาณ 50 มิล สามารถบรรทุกได้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ตัวนี้รวมน้ำหนักกับตัวรถแล้วบรรทุกได้ถึง 3.4 ตัน กระบะท้ายนะครับ แข็งแรงมากนะครับ สามารถรองรับน้ำหนักได้ถึง 100 กิโลเลยครับตัวนี้นะครับมีเพิ่มขึ้นมาให้นะครับ ก็เป็นจุดยึดของด้านล่างนะครับสำหรับรัดของที่มันไม่สูงมากนะครับ แต่ว่ารัดของข้างบนยังมีอยู่นะครับ เดี๋ยวพอใส่ liner ปุ๊บก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้มีเพิ่มขึ้นมาให้นะครับ เพิ่มเติมจากตัวเก่านะ มีไฟเบรกจุดที่ 3 แบบ LED มาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ยางอะไหล่ที่ให้มานะครับ จะเป็นตัวล้อกระทะขอบ 16 เท่ากันเลย แล้วก็แหนบนะครับ ตัวนี้จะเป็นแหนบใต้เพลาแหนบใต้เพลานี่ดียังไงนะครับ ก็จะเพิ่มความนุ่มนวลในการขับขี่นะครับ ลดแรงกระด้างนะ แล้วก็บรรทุกได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็เกาะถนนมากยิ่งขึ้นด้วยครับ ที่สำคัญนะครับนาวาร่าตัวนี้นุ่มนวลกว่าตัวเก่าแน่นอนครับ ใครที่เคยสัมผัสกับตัวเก่านะครับ ผมอยากให้ลองเปิดใจกับตัวใหม่ดูนะครับ รับรองว่า มันนุ่มนวลมันดีขึ้นแน่นอนครับ เดี๋ยวเราพามาดูภายในกันบ้างครับ ค่อนข้างสูงขึ้นนะครับตัวนี้ที่ผมเห็นนะครับที่เปลี่ยนมาใหม่เนี่ย เห็นเลยจะเป็นพวงมาลัยนะครับแบบใหม่นะครับดีไซน์มาสวยขึ้นตัวนี้นะครับหน้าจอแบบ Apple CarPlay นะครับและ Android Auto นะครับสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้แล้วก็ตัว SL นะครับจะต่างจากตัว S นะครับก็คือตัวนี้จะมีลำโพงถึง 4 จุดกันเลยทีเดียวซึ่งตัวเก่าเนี่ยจะมีแค่ 2 จุดนะครับพอร์ต USB นะครับให้มา 2 จุดนะครับจะมีด้านตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงที่หน้าจอเลยนะครับส่วนอีกจุดที่พิเศษมาเลยนะครับก็คืออยู่ในช่องเก็บสัมภาระด้านข้างคนขับนะครับตัวนี้จะมี USB 1 ช่องนะครับมี Type C 1 ช่องนะครับ Type C นี่คือรองรับรุ่นใหม่ๆนะครับมือถือรุ่นใหม่ๆได้แล้วนะครับ Power Outlet นะครับ2ช่องนะครับ ในกล่องสัมภาระ1ช่องแล้วก็ด้านหน้า1ช่องตรงนี้นะครับรู้สึกว่าที่วางแก้วเนี่ยจะหายไป2จุดนะครับแต่ก็มีเพิ่มเป็นหน้าจอมาให้แทนนะผมว่าคุ้มกว่าเดิมนะ ในราคาแค่ 609,000 บาทนะครับ ที่ผมเห็นสวยๆเลยนะก็เป็นเบาะด้วยนะครับเบาะผ้าสีดำภายในสีดำดูสวยขึ้นดูดุดันมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะเบาะเนี่ยผมชอบมากเลยลายสวยมากเลยนะครับส่วนพวงมาลัยนะครับตัวเดิมเนี่ยไม่สามารถปรับคอได้นะตัวนี้ปรับขึ้นลงได้แล้วนะครับ กุญแจก็เปลี่ยนมาใหม่นะครับตัวนี้ กุญแจนี่เราเปลี่ยนเป็นแบบระบบ jackknife นะครับเหมือนมีดพับนะครับสามารถพับเก็บได้นะครับ ตัวรีโมทเนี่ยยังเป็นระบบ immobilizer อยู่นะครับระบบป้องกันขโมยอยู่นะครับ กระจกก็ยังเป็นกระจกไฟฟ้าอยู่นะครับแล้วก็ปรับไฟฟ้าได้ตัวนี้มีระบบ central lock มาให้แล้วอัตโนมัตินะครับตามความเร็วในการขับขี่นะครับ ตัวนี้นะครับมีระบบความปลอดภัยมาให้ก็เป็นถุงลมคู่หน้านะครับ2ลูกความปลอดภัยเกี่ยวกับโซน body นะครับตัวนี้นิสสันทำมาให้แล้วมีคานรับที่แข็งแรงมีระบบตัดน้ำมันเชื้อเพลิงในกรณีที่พลิกคว่ำนะครับแล้วที่สำคัญเลยเนี่ยถ้าเกิดการชนจากด้านหน้านะครับพวงมาลัยเนี่ยสามารถยุบเข้าไปได้ ตรงบังแดดนะครับตรงนี้ไม่มีกระจกมาให้นะครับเดี๋ยวผมลองดูจากฝั่งด้าน ผู้โดยสารนะครับ ตัวนี้ก็ไม่มีเหมือนกันนะครับแต่ผมว่าที่มันดีขึ้นเนี่ยน่าจะเป็นไฟนะครับไฟจุดที่2ตรงนี้มานะครับปกติเนี่ยรถในราคาระดับนี้นะครับ จะมีให้แค่ตรงคอนโซลกลางตรงเกจตรงนี้เท่านั้นนะครับ ตรงนี้มันมีเพิ่มมาให้ตัวนี้ก็คุ้มค่านะครับผมว่า คุ้มค่ามากขึ้นนะครับ ผมจะลองเข้าไปนั่งให้ดูนะครับ ตัวนี้แคปโอเคอยู่นะครับนั่งสบายนะครับ มีแอร์หลังให้นะครับคือส่วนสูงผมเนี่ยนะครับประมาณ176นะครับก็ยังมี headroom ที่เหลืออยู่ นะครับก็โอเคนะครับ ได้อยู่ครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างนะครับว่าขุมพลังเจ้าตัวนี้ได้อะไรมาบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับยังคงเป็นเครื่องยนต์เดิมขนาด 2,500 ซีซีเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 4 สูบนะครับ 16 วาล์วให้แรงม้า 163 แรงม้านะครับ 403 นิวตันเมตรต่อ 2,000 รอบต่อนาที มาพร้อม VGS Turbo หรือ Turbo ไฟฟ้านะครับเพิ่ม อัตราเร่งในการขับขี่นะครับแล้วก็ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นทำงานคู่กันกับระบบเกียร์ธรรมดา 6 สปีด สำหรับใครที่สนใจเจ้าตัวนี้นะครับตอนนี้โปรโมชั่นร้อนๆแรงๆกันเลยนะครับดาวเริ่มต้นเพียง 39,000 บาทเท่านั้นผ่อนเพียง 8,751 บาทพร้อมประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับแล้วก็ของแถมมากกว่า 10 รายการสำหรับใครที่สนใจนะครับเราฝากช่องทางการติดตามนะครับออนไลน์ด้านล่างนี้ให้แล้วด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook ไม่ว่าจะเป็นเพจ YouTube ส่วนใครนะครับที่อยากมาดูรถจริงนะครับก็สามารถมาดูได้นะครับที่นิสสันเมกา 3 สาขาเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นติวานนท์นะครับสาขาดอนเมืองหรือสาขาวงสว่างสุดท้ายนะครับฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราไว้ด้วยสำหรับวันนี้นะครับการขอตัวลาไปก่อนขอขอบคุณและสวัสดีครับ